ดวงรายวัน 7 กรกฎาคม คนวันอาทิตย์ วันนี้คนวันอาทิตย์ ขยันขันแข็งสู้งานทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย แต่วันนี้มีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาหลายอย่างนะครับ ปัญหาที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นอย่างฉับพลันต้องใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามา วันนี้ควรระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนใจเร็ว จะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ด้วยครับ วันนี้มีเกณฑ์การเข้าสังคมพบปะสังสรรค์ ติดต่อสื่อสาร ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ในด้านการเงินนะครับ วันนี้มีค่าใช้จ่ายเข้ามามาก ควรวางแผนการเงินกันให้ดีครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ ควรระวังเรื่องของปากเสียงนะครับ ความใจร้อนใจเร็ว จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้อยู่ที่ 75% ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีที่เด่นนั้นคือสีโทน เทา สีผสม สีทอง สีโทนแดง และสีโทนน้ำเงินนะครับ เป็นสีเสริมมงคลเสริมโชคเสริมลาภประจำวันนี้ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้าสำหรับวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ การดูแลพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี ความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดีนะครับ รวมถึงการปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือให้ชีวิตใหม่นะครับ เป็นการเสริมดวงที่ดีครับสำหรับเลขมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 8 2 และ 4 นะครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ